Of these lonely moments is all that we share. You've got your family and they need you there. Though I try to resist being last on your list, but no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you. You used to tell me we run away together. Love give you the right to be free. You say be patient, just wait a little longer. But that's just an old fantasy. No other romance is gonna love you more. 'Cause tonight is the night that I'm feeling alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบอสค่ะ
น้องบอส
บอส
บอสเป็นเจ้านายพวกเรานะ
น่ารักมาก
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 14 ปีค่ะ
โอ้โห
เต็มที่ละมีพลังเสียงรุนแรง
รุนแรงมาก
แผ่นดินสะเทือนกันเลย
สุดยอดมากครับเมื่อกี้
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
นะคะมีทักษะการร้องที่ดีมาก
พี่หันคนแรกเลยอะ มันใช่เลยอะ I'm saving all my love for you อะ
วิทนี่ยังไม่ตายนะอยู่นี่นะ
จริงๆพี่คือ
จริงๆ
เสียงเกินตัวแบบสุดๆอะคือพี่ฟังแล้วแบบ มันถึงมันถึงมันถึงแล้วหนูทำได้อะ
ใช่ใช่
ฉันชอบเสียงสูงเขามากแต่เสียงต่ำกดไม่ลงบางโน้ตช่างมัน
ใช่ มีพลังอะ
แล้วมี attack ดีมากค่ะ
นะคะ กรูฟก็ดีนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
คือรู้เลยว่าที่อย่างพี่ปานบอกอะเสียงต่ำลงไม่ถึงก็จริงแต่รู้ว่าฝึกได้เลยแบบเนี้ยทำได้เลยอะ
สามารถ
อืมอืม
เสียงสูงก็สามารถ แล้วมีลูกแบบลูกมืดๆนิดๆ
ชอบไหมชอบแนวแบบว่าเพลงแนวนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะชอบมากเลยค่ะแบบนี้
พวก R&B พวกอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ป่ะ
ผมงั้นรู้แล้วว่าเลือกใคร
ค่ะ
ไม่ก็เอ้ยบังเอิญเลยอะ
ไม่แล้ว
ไม่คือมันเป็นแนว
เฮ้ย
ไม่เรา
คือมันเป็นแนวผมด้วยไงนึกออกป่ะ
แต่คนอื่นเขาก็ทำได้ตู่คนอื่นเขาก็ทำได้
แต่ว่า
รู้สึกป่ะ
โอเค
เฮ้ยแต่พี่ร้องเพลงด่าผู้ชายจริงพี่ก็ร้องได้หลายแนว
เออไม่แต่ตัวหนูเองหนู
น้องเขาใสอย่าให้เขาไปด่าผู้ชายกับพี่ปานเลย
ไม่คือหนูชอบแนวนี้อยู่
มันไม่เกี่ยวเว้ยตู่แต่ว่ามันแบบพี่ก็ทำได้หลายอย่างนะเว้ย
ไม่แต่หนูก็ชอบแนวนี้นะเว้ย
พี่ก็ชอบ
ไอ้ชอบไม่เท่าผมหรอก
คือ
ชอบมาก
ชอบที่สุด
เฮ้ยสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่ชอบมันต่างกันนะอย่างพี่เป็นต้น
พี่ทำคนแรกเลยพี่กดหนูคนแรกเลย
กัดหนอนนะเว้ย
พี่รู้ว่าแบบ หนูจะทำให้คนอื่นประทับใจแบบสุดๆอ่ะ
ดูน้องน่าเครียดมากเลยดูดิ พวกพี่หันให้พวกน้องหมดเลย
พี่มีบางอย่างพิเศษ พี่มีบางอย่างพิเศษรอหนูอยู่
พี่มีพิเศษยิ่งกว่าอีก
พี่ตู่มีแล้วไม่ต้องรอเลย ถึงตาน้องๆเลือกพวกพี่แล้วค่ะ
ค่ะชอบพี่ๆทั้งสามคนเลยค่ะมีความสามารถเยอะมากๆหนูชอบพี่ทั้งสามคนร้องเพลงมากๆเลยค่ะ
ลำบากใจ เลือกใครก็ได้ไม่โกรธหรอกเอาจริงเลือกใครก็ได้ลูกเอาที่หนูชอบจริง
เดินไปหาเลยก็ได้ลูก
เอาที่หนูชอบ
เดินไปหาเลย
ค่ะเลือกพี่ เลือกพี่ ซานิค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด